สิตัดแปะเอาเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งตัดแปะเอา
เป็นไม่ได้
ครับผมถ่ายแปะเอาคันอยู่ไกลไปนั้นบ่ได้ยินที่เสียง
เอาไม้ใกล้ เอามาอาจารย์เอามาเดี๋ยวเข้าตรงนี้พอดีว่ะให้ตรงนี้เห็นนะ
เอาเฮือนหน่อยบ่ได้บ่เฮือนหน่อยกล้องมันคือไปตั้งได้อยู่
ได้บ่ครับ
พุ่นน่ะกล้องไปตั้งได้อยู่เฮือนหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮือนหน่อยเต็ม
เสียงมันดีเนาะเห็นไหม
ครับเดี๋ยวถ่ายไปก่อน
มันจังมันมันจังบ่
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเราปิดโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เรามันมักดังยามเราเว้า
ครับ
มันเป็นจั่งใดบุ
เอ้าบ่เป็นหยังบ่ปิดบ่ปิดก็ให้มันดังโลดบ่เป็นหยังดอก
อ๋อจะให้มันดังดอก
ครับให้มันดังโลดห่าเที่ยเขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำเขาเจ้าโทรมาบ่ติดเขาเจ้าเลยบ่ได้เว้า
อันนั้น รูปเท่าใดแฮ่งออกเพิ่นน่ะ
ครับ
นั่นค่ะ
อืมนี่เด้ไม้พายน่ะ
อืม
ทั้งหน้านั่นเนี่ย
เลข เลขอยู่ไม้ท่า
เออ
มันบ่มีอิหยังแต่ว่ารูปแฮ่งออก
พาย
อืม
อือฮึอืม
โอ้
เป็นไดก็ปู่ได้เก้ามาตัวเดียวแล้วมีตัวประกบให้ไปปู่นี่
ได้เก้ามาตัวเดียว ได้เก้ามาตัวเดียวครับเขาก็บอกว่าเก้าเก้าหนึ่งแล้วหาเอาใส่อีกตัวหนึ่งดอก
โอ้หมายถึง เพิ่นให้เก้ามาเพิ่นบอกว่าหาเอาใส่อีกตัวหนึง
หาใส่อีกตัวหนึ่ง
โอ้อาจสิวางซั่นก็แม่นเก้าหนึ่งซั่นตัวบ่ปู่
คันบ่ทันได้ว่า แต่ว่าวันที่สิบสี่จั่งสิว่าสิเทพื้นพร้อม
โอ้ยังบ่ทันได้ว่า
สิเทพื้นศาลาเรานี่
ครับครับ
อ่า
วันที่14ค่อยสิว่า
ค่อยสิว่าค่อยสิว่าคักๆโลดบัด
โอ้ ครับครับ
อืม
เอาว่าจังซั่นก็นั่นทันตัวเนาะ
เทก็หลายคิวดอกมื้อก็สิอัดตก
ครับผม
ตกหลายรถ แต่ว่าห้องหนึ่งอันที่จริงแล้วมันก็ห้องหนึ่งหกคิวหั้น
ครับผม ครับ
ที่เทมา
อืมแต่ว่าจตุปัจจัยนี่พอบ่ล่ะปู่ไอ้เท
คันว่าพอคันว่าพอก็บ่พอแล้วบ่พอแล้วครับ
เทพื้นนี่ อืม
อืม
ก็มีเท่าใดเฮ็ดเท่านั้นบ่ปู่
ใส่ซอยกันไหมเออ มีเท่าใดเฮ็ดเท่านั้นก่อน
มีเท่าใดเฮ็ดเท่านั้น
คันมีมากเพิ่ม
ครับ
คันบ่มีก็แล้วไป
เฮ็ดบ่เซาสิแล้วดอกเนาะปู่เนาะ
แล้วก็เทสองล็อกด้วยฝั่งซ้ายขวาก็เหมือนกับว่าทางด้านเหนือ
ครับ
กับทางด้านทิศใต้
ครับ ที่ทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อม
ซ้ายขวาสองปีก
อืม มันสิค่อยได้ไปดอกปู่เอ้ยงวด ที่มาฮอดนี่เลขเฮาเข้าโป้งเข้ามานี่ โอ้ยบ่อึดแหละผู้สิมาสร้างมาแปลงซอยปู่เอ้ยอืม ผู้ใดเขาเจ้าก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่แต่ว่าเขาบ่เจ้าบ่มีกำลังนะถ้าถูกเลขมันปึกคือจั่งไคเป็นซั่นเดะคือว่าเป็นเป็นจั่งใดก็ปู่คือว่ามื้อใดก็คือว่าได้ยินว่านิมิตบ่มันเป็นนิมิตบ่รึจั่งใดเห็นที่ว่าเห็นไอ้งูตัวบักใหญ่ดำๆน่ะ
โอ้เห็นจริงเลยนะมาเมื่อวานนี่
โอ้
เมื่อวานนี่มาขึ้นเรือตัวบักใหญ่แล้วซ้ำขวดโคกใหญ่สองลิตรพุ่นน่ะ
ครับ
อืม
ยาวว่ามันสุดลำเรือพุ่นน่ะว้ายเคลียร์ออกแล้วเรียบร้อยผู้ใดมาเฮ็ดหยัง
เรือหงส์นั่นบ่ค่ะ
ครับ
เนี่ยซ้ำเรือหงส์นั่นแหล้วนั่นน่ะ
อืม
บักใหญ่เอดเลดอยู่ในเรือ
โอ
อืมอืม้
นั่นน่ะมีหนวดพร้อม
มีหนวด <laughs> งูมีหนวดนี่แนวแนวใดน้อบัดนี้เนาะ
เอามาหยังว่าซั่น มาหยังน้อว่าซั่นมีหนวดเฒ่าแล้วบ่ว่าซั่นเนี่ยเบิ่งคือว่าเป็นหนุ่มอยู่
อืม
เออมา แต่ว่าคันจังซี่นี่คนคนเพิ่นสิได้โชคหลาย
โอ
คันแต่เก่าคันมาได้มาสองสามเทื่อตัว
้
โอ้
น้อยๆก็มาลอยดินน้ำทั้งหน้าหม้องนี้แล้วนี่ฝนตกต้อมแต้มต้อมแต้มแต่สีสีแดงสีเขียวสีสิวสีชมพู
ครับ ครับ
อืม
เอามาเฮ็ดหยังว่าซั่นน่ะคว้ากล้องไว้เอากล้องไปถ่ายบ่มีจ้อยไปเอาหลอด
โอ้
แสดงว่าเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเนาะปู่เนาะ
อยากอาย อยากอาย
แต่เก่าคันปู่เห็นเพิ่นมาจั่งซี้คนสิได้โชคได้ชัยคนสิได้โชคได้หมานนำปู่ว่าติบ่
แม่นล่ะ
โอ้ฮ้วยมันสิแม่นอีหลีบ่เนาะบัดนี้
คนสิได้หลาย เออ แล้วก็คนก็อยู่ดีมีแรงบ่เจ็บบ่ไข้
อืม ครับ
ชาวบ้านเขาก็บ่ป่วยบ่หยัง
ครับ
แต่ว่าคันโดนๆบ่เห็นมานี่อยากเป็นอยู่หั้นแหล้ว
อืม ครับ
มันธรรมดาแท้คันอยู่ผู้เดียวมาโลดคันอยู่หมู่หลายจักเป็นหยังบ่มา
ครับ
บ่ถือกันบ่
อืม
คันอยู่ผู้เดียวลอยมาซะเด้ลอยมาเบิ่งเฮาเบิ่งทรง
ครับ
เอาน้ำไปใส่ตู้เย็น
อืม
เดินเดินไปใส่ตู้เย็นแม่นอิหยังดำๆว่าซั่นสงสัยกลับคืนมาเบิ่งฟวดแล้ว
อืม
โอ้แห้งเลยว่ามันรถแล่นมัน
อืม โอ
อืม
้
วืดล่ะโอ้ไปแต่ตัวนี้ ลงหนองแคม ที่แรกก็นั่งอยู่พุ่นแหล้วนั่งอยู่ศาลาน้อยมันนั่งอยู่ผู้เดียว นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งภาวนาอยู่
ครับ
ได้ยินเสียงดังต้อมแต้มต้อมแต้มนั่นเป็นหยังว่าซั่นก็เลยก็เลยแนมลงไป แนมลงไปดำปึ๊ดเลยอยู่ในน้ำ
อืม
อืมว่ามันเขาเอาขอนไม้ลงบัดนี่แหละเขาก็เลยว่า โอ้ มันมีแนวดีอยู่ตัวอยู่นี่มันเป็นตะเบิงไว้
ครับ
แต่บ่มีถ้ำมีเถื่อมบ่มีหยังเด้
โอ้บ่มีถ้ำมีหยัง
บ่เตือนเปลี่ยนนี่ก็มาคันสิมา
ครับ
แล้วก็มาบ่มีปีมีคุยคันยามมา มาเฮ็ดให้เห็นเลยนี่
ครับ
แต่ว่าญาติโยมก็เห็นอยู่ยามเขาเก็บเห็ดแต่หั้นบ่ใหญ่ปานนี้
ครับ
เก็บเห็ดเก็บหยังเขามาเก็บเห็ดแล้วก็หลงบางเทื่อก็มาถามปู่ไสทางออกเพิ่นว่าฮ้วยเจ้าเข้ามาทางใดวะเพิ่นว่าบ่เห็นทางออกเพิ่นว่าอืมบ่ออกคือกัน แต่ก็ดีอยู่แต่ว่ามื้อวันที่14นี่ช่วยกันเด้อมันสิได้เทแล้วเด้
อืม ครับ
บัดนี้เทแต่มื้อวันที่ที่14นี่ก็สิจับคู่ให้อยู่ดอก
โอ้วันที่14สิจับคู่เด่นให้เนาะปู่เนาะ
เออจับคู่ให้เออคู่เด่นๆให้จักคู่หนึ่ง
ครับผม
อืมแต่ว่าก็ถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกทำบุญคือเก่า
คือเก่า
เอาชาวพุทธเออ
ครับ
ชาวพุทธอย่าไปซีเรียสมันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่ก็สร้างไว้ให้ญาติโยมน่ะผู้ใดมามาแขกไปไทมาก็มาอยู่มาพักมาอาศัยเดินจงกรมนั่งภาวนาทำความเพียรเข้านำห้องนงห้องน้ำหมู่นั้นมันก็พออยู่แล้วทุกมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าหากก็ขาดอยู่ดอก แต่ว่าก็พอได้สร้างให้เทพื้นแล้วก่อนจั่งสิเอาใหม่
ครับ
เทพื้นก็บ่บ่ได้น้อยเด้คันเทเบิดนี่อีหลีนั่นสองล้านพู้นเด้ค่าค่าเฮ็ดน่ะ
อือฮึ
อันนี้หั้นเอาตามมีตามมีอยู่เดี๋ยวนี้แหละซุมเจ้าโอนมาให้ข้อยมื้อนั้นล่ะเออ
ครับ ครับผม
แต่ว่าบุญข้าวสากได้มาอีกเด้อผู้ละ20บาท
โอ้เฮ็ดเฮ็ดประปากล่องละ20คือเก่าบ่ปู่
เอ้ เอ้ของละ20คือเก่า
บุญข้าวสากมื้อใดล่ะปู่
บุญข้าวสากวันที่เท่าใด21บ่หรือเท่าใด
ค่ะ
อืมครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะปูตอนเช้าบ่เนาะปูเนาะ
แม่นบ่ เออ ตอนเช้านั่นน่ะ
อืม
เออ21ก็สิลงอุโบสถอยู่นี่คือเก่า
โอ้มีการลงอุโบสถคือเก่า
เออคือเก่าอีก
บุญข้าวสาก
เออคันมาแต่เช้าก็สิได้ไลฟ์สดอยู่ดอก
วันที่เท่าไหร่ก่อน
อันนี้
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ไลฟ์สดก่อนแล้ว
วัน วันที่21บ่ปู่
21มันลงอุโบสถบ่แม่นบ่
ครับผม
มันเดือน10เด้
ครับ
เดือน10ดับเด้
ครับ
มันต้องสิ้นเดือนตุลาบ่แม่นบ่
ครับ
หึ
โอ้เปลี่ยนซั่น
เออ
ก็หลายท่านหลายคน FC เพิ่นถ้าตัวเลขจากปู่อยู่นะครับถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากปู่วัดป่าอยู่นี่ก็พุ่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็วันที่14อ่ะปู่ที่จับคู่ให้แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ปู่ก็บอกว่า เพิ่นให้เก้ามาตัวเดียวก็จับหนึ่งใส่ซะตัวเพิ่นว่าจั่งซั้นอ่าหาใส่เอาตัวหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซั้นอ่าเพิ่นบอกว่าเก้าให้เก้าไปตัวเดียว ให้ไปจับหาคู่ใส่ตัวหนึ่งนะครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งลองฟังคำเว้าแล้วพิจารณาเบิ่งดีๆซึ่งปู่เพิ่นก็บอกว่าเก้าก็เอาหนึ่งใส่ซะตัวนะครับก็ถือว่ามีโอกาสพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งปู่เพิ่นก็ว่าถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากัน เป็นเรื่องธรรมดาเลขก็มีถืกมีผิดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า ซึ่งที่แน่ชัดอีกที่หนึ่งนะครับ ที่แน่ชัดอีหลีนี่ก็คือวันที่ สิบสี่เมื่อนั้นที่เป็นเทปูน เนื่องโดยว่าจตุปัจจัยที่ FC อ่าทุกทิศทุกสารทิศนี่โอนมากะเพราะได้ค่าปูนแล้วนะครับกับว่าอาจถึงสิบ่แล้วก็เฮ็ดตามจตุปัจจัย ตอนนี้ก็ได้อยู่วางเจ็ดแปดหมื่นว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็สิได้ปูนรถหนึงมันแพงปานใดบ่ว่าแล้วก็ได้ ปูนรถหนึงหมื่นกว่าบาทบ่ปู
แม่นละหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ให้ว่าได้ประมาณหกรถกว่าๆนี่แหละ
เท่านั้นล่ะ
ครับหกรถกว่าก็โอ้ยบ่อยากแล้วแหล้วคันหกรถกว่าคันศาลากว้างปานนี้แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะปูเนาะ
แม่นค่อยเฮ็ดไป
ปวกแห้งเฮ็ดหั่งเทื่อละหน่อยดอกมันก็ยังเป็นจอมปลวกจอมใหญ่
อืมค่อยเฮ็ดไป
ครับ
เดี๋ยวให้แม่ออกเพิ่นพิจารณาเอาคันเพิ่นอยากแล้วอยากแล้วเพิ่นก็สิมาเบิ่งไว้หั้นตั่ว
ครับ
แต่ว่าก็บ่แม่นแล้วแล้วแล้วจ้อยแล้วมาเบิ่งนำกันเด้ เอาให้มันแล้ว
ครับ
เอามันแล้วเสาร้อยกว่าต้นพู้นแต่ว่างวดนี้เทพื้นก่อน อันเทจริง ๆ เต็มๆนั่นก็ยังบวกหั้นน่ะว่าสองล้านพู้นเด้
ก็สิแล้วติ
ตัวสิแล้วเออแต่ว่าหากก็ช่วยกันหลายๆคนก็อาจสิได้อยู่ดอก
ครับ
เก่งอยู่ดอกไม่ออกพอออกกันนะ
อืม
ชาวพุทธเราเอาซั่นแหล้วมื้อวันที่สิบสี่
ครับผม
จั่งว่ากันใหม่
ครับผม
วันที่สิบสี่เทแน่นอน อืม
วันที่สิบสี่เทแน่นอน จับคู่ให้แน่นอน
เออจับคู่ให้แน่นอนเทแน่นอน
อ่าหลังจากจับคู่แล้วก็
แล้วก็มาโลด
ครับ
อืมเอาเข้าบัญชีโลด
ครับ
ถ้าผู้ใดนั่นก็
อยาก
อยากร่วมทำบุญ
ห่วมห่วมเนาะ ครับผม
อยากร่วมทำบุญ อยากสร้างศาลาศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
ก็เอาโลดมื้อนั้นอืมหรือว่าก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับผม ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดละหน่อย
เดี๋ยวมื้อนั้นก็สิมีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ครับ มีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่
อืม เอา
อ่าบ่ว่าสิเป็นช่องข้องผ้ารวยบ่ว่าสิเป็นช่องไหนแน่น
สุพารวย
สุ
พรพารวยค่ะ
เอ่อสุพารวยพรพารวยจังซี้ครับเพิ่นก็สิมีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่
โอ้คือมีหลายช่องเนาะ
อ่าแต่ว่าพ่อพี่น้องก็ถ้าตามเบิ่งว่าสิได้ตัวใดสิได้ที่เด็ดตัวใดอ่าสำหรับวันที่ 14เช้าเจอกันครับพ่อพี่น้องครับ อ่าขอบคุณหลาย ๆสำหรับการติดตามรับชมเอารบกวนท่านนี่แหละครับปู่ครับ
อืมอืมเดี๋ยว
สาธุ
ครับ
อยู่ดีมีแฮงมีเงินใช้หลายๆ
ครับผม อ่ะนี่แหละครับพ่อพี่น้อง
ค่ะ พี่น้องป้องปายนี่ก็เป็นวัดเนาะค่ะ เสาร้อยเก้าต้นเนาะค่ะพี่น้องเด้อซึ่งเป็นไม้ล้วนๆเนาะค่ะพี่น้องป้องปายซึ่งวันที่สี่พระอาจารย์เพิ่นสิได้เทพื้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ได้สั่งปูนมาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องว่าวันที่สิบสี่สิได้เทพื้นเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งพื้นก็ยังเป็นจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องยังเป็นขี้ดินอยู่นะซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดสี่เนาะค่ะ ซึ่งมันก็เข้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเก้าเจ็ดสี่นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะงวดนี้เพิ่นก็ได้เก้ามาแล้วตัวหนึ่งเพิ่นก็บอกให้จับหนึ่งใส่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เก้ามาตัวเดียวแล้วเพิ่นสิจับคู่ให้อีกเทื่อหนึ่งวันที่สิบสี่เทพื้นเนาะค่ะ พี่น้องปองไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ FC ท่านใดสนใจอยากทำบุญก็ติดต่อทางวัดมาได้หรือว่าทางแอดมินมาได้เด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆค่ะ พี่น้องปองไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าป่าเด้อตามมาเด้อ